สวัสดีค่ะ พบกับ pantiptv น้องลิลาค่ะ Product Specialist ของ pantiptv ค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าหน้าฝนแบบนี้ค่ะ แล้วปัญหากวนใจลูกค้านั่นก็คือทีวีไม่ชัดใช่ไหมคะ บอกเลยค่ะ ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อลูกค้าติดตั้งจานตะแกรงกับที่ pantiptv นะคะ โดยทางเรามีจัดจำหน่ายชุดจานตะแกรงของ พี เอส ไอ ค่ะ ราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกล่องดาวเทียม ตัวรับสัญญาณและอุปกรณ์อื่นๆ ครบเซ็ต และยังมีบริการติดตั้งฟรีในเขตพื้นที่ทั้ง ห้า สาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาชยา สาขาเวียงสะ สาขาพระแสง สาขาวิภาวดี และสาขาชัยบุรีค่ะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อผ่านช่องทางการติดต่อที่เราขึ้นไว้ให้ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ คิดถึง pantiptv